อันนี้โอเค
อันนี้ใช้เวลานานกว่ามันจะไอ้นี่ไหม
โอ้
นานประมาณสัก2 นาทีเดี๋ยว
พี่ขอทำหน้าตื่นเต้นหน่อย
นี่ทำนี่ใบเตยนะลูกนี่ใบเตย
ขอชิมตอนร้อนๆเลย
มันร้อนนะร้อน
เตาน่ารักเนอะ
ตอนมันยังร้อนมันก็จะไม่ค่อยกรอบ
เตาถ่าน
ทิ้งไว้กี่นาทีเหรอ
ประมาณสักใจเราแหละ ใจสอง
ใจแมว
ใจเรา ทำขนมนี่ต้องใจเย็นๆลูกใจร้อนไม่ได้
ต้องมีเสียง
ใช่ใช่
มันไม่มีเวลาบอกต้องแบบว่าความรู้สึก
ถ้าสดแบบนี้กินสดได้
หนูขอลองพับได้ไหมคะ
ได้ได้ลูกอ่ะเดี๋ยวมาให้เรากินสดกันก่อนอ่ะนี่สด
อันนี้ก็ได้
อ่ะอันนี้ก็ให้
โอเค
สดนะ
ก็คือ
ใช่
ก็คือกินอย่างนี้
กินได้เลย
กินได้เลยลูกนี่แม่
ร้อนนะ
กินได้เลยลูก
อ้ำเลย
แต่ขอ50
ถ้ากิน
สุกก็เยอะลูก
ถ้ากิน
เดี๋ยว
ไม่ไหวเลยอะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยอีกแบบ
เรากัดงาดำมันแตกในปากอะ
ใช่มัน
ถูกไหม
อร่อยมากลองดู
อันนี้หนูด้วยนะ
ของหนูและ
อันนี้สดนะคะนี่
เข้าปากเลยเข้าปากเลยเข้าปากเลย
ค่ะ
รอเดี๋ยวฟันหลุดออกมา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ยิ้วมาโชว์ก่อนกินหน่อยนะ หยิบขึ้นมาอวดนิดนึง
ก็คือนอกจากพับไม่สี่เหลี่ยมเราก็แบบว่าม้วน
ใช่
พีเตอร์กินโชว์หน่อยพีเตอร์กินโชว์หน่อย
ทำม้วนก็ได้แต่มะทำ
กินโชว์
เราจะให้เหมือน
กินอร่อยอร่อยกินกินให้ทางวิดีโอนี่ปีเตอร์ทางวิดีโอนี่ ชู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 หยิบมาแล้วก็กิน เล่นเล่นกับกล้องหน่อยโอเค ดี
เอาไปลูก
กินเลย
นี่สด
หนูไม่ได้มัวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
หนูกินอย่างเดียวดีกว่าค่ะมาค่ะ
นี่แน่สด
หนูไม่ต้องม้วนละค่ะหนูกินอย่างเดียว
ไม่น่าให้กินสดเลยเนี่ย เสียเลยอ่ะ
เสียใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม้วนต่อกันครับม้วนม้วนทำแบบปกติก่อนนะ
ปกติอากาศได้
ได้ครับ